สนับสนุนรายการโดย ปริ้นถูกดิจิตอล เริ่มต้นใบละ สอง บาท ล้างอาจรูปจากมือถือ ทำป้ายไวนิล ภาพสวยส่งงานไว สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า หรือแอดไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ น้องต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตรคนเสียงเพราะ
อืม อ่ะโอเคน้องนะฮะ
ครับ ครับพี่เนตร
ปอบหมาดำเรื่องราวเป็นไงเชิญครับ
ครับ ครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีพี่เนตรสวัสดีพี่เบลแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับเรื่องนี้พี่เนตรเป็นเรื่องราวของพี่คนหนึ่งครับที่เขาไปประสบพบเจอเหตุการณ์เรื่องนี้ขึ้นมาเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดสกลนครผ่านมาก็เกือบประมาณสักเกือบเกือบสี่สิบปีแล้วพี่เนตรเป็นเรื่องของพี่จุก
อืม ครับ
ก็พี่จุกบอกว่าที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งก็คือที่หมู่บ้านของเขานี่แหละก็มันมีชื่ออยู่จนกระทั่งปัจจุบันเนี้ยพี่เนตรแต่แต่ขออนุญาตไม่ไม่บอกแล้วกันนะครับว่าเป็นที่ไหน
อืม ได้ครับ
ผมเชื่อว่าได้เอ่ยชื่อไปเนี่ยทุกคนก็น่าจะอ๋อหรือว่าน่าจะเคยได้ยิน
อืม
หมู่บ้านเนี้ยพี่จุกบอกว่ามันก็จะล้อมไปด้วยดงหรือว่ามันจะเป็นป่าทึบราวกับถูกต้นไม้ถูกอะไรเนี่ยบังเอาไว้สมชื่อเลย
อืม
ในสมัยเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ทั่วถึงมันก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสานซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองหรือว่าตัวอำเภอเนี่ยราวๆสักยี่สิบกิโลเมตร
อืม
ทางเข้าเนี่ยก็เป็นถนนลูกรังโดยที่ระหว่างทางที่จะเข้าไปเนี่ยก็จะต้องผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่งซะก่อนหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีสะพานไม้ให้ข้ามลำห้วยไปถึงจะถึงหมู่บ้านนี้
ครับ
สองข้างทางลำห้วยเนี่ยพี่จุกบอกว่ามันก็จะรกครึ้มไปด้วยกอไผ่ป่าที่มันจะขึ้นมาค่อนข้างเยอะในฤดูฝนส่วนสภาพในหน้าแล้งเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยแห้งสนิทเลย
อืม
น้ำหายไปหมดดินแตกระแหงลำห้วยก็แห้งขอดเลยก็คือเหมือนที่เราเคยเห็นในทีวีเมื่อหลายๆปีก่อนพี่เนี่ยที่เป็นแบบพื้นดินแตกระแหงอะไรแบบนั้นเลย
อืม
เขาบอกว่าพี่จุกบอกว่าเขาบอกว่าเห็นภาพที่เห็นภาพแบบนี้เลยเนี่ยเขาก็เคยเคยคิดว่าเอ้ยหรือว่าจะถ่ายมาจากแถวบ้านเราหรือเปล่านะแต่ก็คิดว่าเออก็มันก็น่าจะมีทั่วๆไปรอบๆหมู่บ้านของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะเป็นทุ่งนาทุ่งนาที่เกิดจากการหักล้างถางพงก็คือสมัยก่อนเนี่ยก็คือจะใครจะเอาตรงไหนเนี่ยก็ไปแบ่งกันเอาเองเลยว่าใครจะเอาตรงนี้จะเอาตรงนี้อะไรแบบเนี้ยโดยที่เขาบอกว่าที่บ้านเขาเนี่ยมีความเชื่อว่า
เออ
มีทางคนแล้วเนี่ยเขาก็จะเที่ยวทางเนี้ยไว้ให้ผีด้วยเช่นกัน
อืม
อ่าก็คือชาวชาวบ้านเขาเนี่ยก็จะเชื่อกันอย่างนั้น
ครับ
คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาเล่าว่าการเปิดทางผีเที่ยวเนี่ยเขาเรียกทางผีเที่ยวนะพี่พี่เนี่ยอันนี้ผมก็
ทางผีเที่ยว
อ่าใช่
เออ
เขาเขาบอกว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยไอการเปิดทางหรือการปิดทางเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เขาจะคาลัมก็คือคาลัมก็คือห้ามทำเด็ดขาดเลยก็คือมันหมายถึงต้องห้ามไม่ดีหรือว่าไม่ควรทำ
อืม
พี่จุกบอกว่าอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างคราวหนึ่งเนี่ยมีคนคนหนึ่งชื่อว่าตาสีแล้วกัน
ครับ
ตาสีเนี่ยเขาจะปลูกบ้านอยู่ทางเหนือหัวเรือนของบ้านพี่จุกอยู่ดีๆก็ล้มป่วยกระทันหัน
อืม
เมียแกบอกว่าตาสีเนี่ยแกก็ไปนาตามปกติเหมือนทุกๆวันแหละทีนี้เมื่อกลับมาก็อาบน้ำกินข้าวพอถึงตอนเช้าก็กลับล้มป่วยลงไปซะดื้อๆอยู่ดีๆเมียไปเรียกเนี่ยก็ลุกไม่ขึ้น
อืม เออ
เมียแกก็ไปหาสมุนไพรมาต้มยาไล่ไข้หัวลมให้กินก็ยังไม่หายขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อที่วัดก็มากินมาอะไรก็ยังไม่ดีขึ้น
อืม ๆ
คนที่ไปเยี่ยมตาสีเนี่ยคราวนี้พี่จุ๋มบอกว่าก็ไปกันเต็มเรือนเลยต่างก็เห็นว่าเออเนี่ยแกนอนซีดเซียวนอนซมอยู่กับที่นอนเนี่ยเหมือนคนหมดแรงยังไงอย่างนั้นเลย
ครับ
ทีนี้พอวันต่อๆมาเนี่ยพี่จุ๋มบอกว่าอาการแกก็ยังไม่ดีขึ้นสุดท้ายเนี่ยเมียแกก็จัดเป็นเอ่อจัดเป็นขันดอกไม้ไปหาหมอเขาเรียกว่าหมอมอพี่เนตร
หมอมอ
หมอมอหรืออ่ะหรือเป็นพวกหมอดูประจำหมู่บ้านอะไรแบบเนี้ย
อ้อ ๆ
อ่ะเพื่อให้ช่วยหักไม้ที่ใช้ทำการเสี่ยงทายก็เขาบอกว่าหมอมอเนี่ยก็บอกว่าตาสีเนี่ยขุดดินกว่างทางผีเที่ยว
อืม
ผีเดือดร้อนจึงโกรธแล้วก็มาทำให้แกป่วย
ครับ เออ ๆ
ทีนี้เมื่อทางเมียแกแล้วก็ทางพวกชาวบ้านอะไรไปสอบถามตาสีดูแกก็ยอมรับว่าเออตนเองเนี่ยได้ทำแบบนั้นจริงๆแล้วเขาก็เล่าเรื่องราวให้ฟังสำหรับคนที่ไปเยี่ยมแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าพอได้ฟังเนี่ยก็ขนลุกไปตามๆกัน
อืม ครับ
ตาสีบอกว่าวันนั้นเนี่ยแกขุดดินเพื่อที่จะยกคันนาใหม่เขาก็ไม่รู้ยังไงก็เห็นว่าเออไอ้ทางเนี้ยมันมันมันไม่มีคนเดินไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้ว่าจะด้วยจะด้วยความที่ไม่ทันคิดหรือว่ายังไงเขาก็เลยเอาดินเนี่ยไปปิดทางเดินเดิมที่เคยใช้ที่แบบให้คนและเกวียนได้เที่ยวเนี่ยจะเห็นว่าเออคนเนี่ยไม่ค่อยจะมาใช้ทางนี้แล้วก็เลยจะปิดไว้ซะเพื่อที่จะเอาพื้นที่ตรงเนี้ยไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น
อ้อ ครับ อืม
โดยที่ไม่ทันคิดว่าผีเนี่ยจะยังใช้เที่ยวอยู่
อืม
ทีนี้พอรู้เรื่องราวแบบนั้นแล้วเนี่ยทางวันรุ่งขึ้นเนี่ยเมตาสีแกก็แต่งกระทงใบตองใบกล้วยอะไรข้างในใส่ข้าวดำข้าวแดงรวมทั้งอาหารอื่นๆอีกอย่างละเล็กอย่างละน้อยเนี่ยไปวางไว้ที่ ถนนแห่งนั้นแล้วก็พูดจาขอขมาว่าเออเนี่ยอย่าได้เอาโทษที่ตาสีล่วงละเมิดไปเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
พอพูดจบเขาก็ปักธูปไว้หลังจากนั้นก็กลับมาบ้าน
อืม ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานพี่เนตรตาสีเนี่ยก็หายป่วยจริงๆ
เฮ้ย
หายเป็นปกติแบบไม่น่าเชื่ออ่าทีนี้พอเห็นแบบนั้นเสร็จแล้วปุ๊บมันก็เกิดข่าวลือเรื่องเรื่องผีเนี่ยที่มีคนเล่าปากต่อปากตลอดว่าเออเนี่ยคนนั้นเนี่ยถูกผีหลอกตรงนี้คนนี้ถูกผีหลอกตรงนั้นถูกผีเข้าอะไรแบบเนี้ยคนเฒ่าคนแก่ก็จะเล่าว่าเออเนี่ยไอ้พวกชอบเล่นมนต์เนี่ยโดยเฉพาะมนต์ดำหรือว่าผู้มีวิชาอาคมเนี่ยเรียนคาถาอาคมแล้วก็ใช้อาคมไปในทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ยใช้ไปทำร้ายหรือว่าทำลายผู้อื่นเนี่ย
เออ อืม
คนพวกเนี้ยเมื่อถึงที่สุดแล้วเนี่ยในวันหนึ่งเนี่ยจะควบคุมอาคมไม่อยู่
ครับ
ก็มักจะถูกอาถรรพ์ของมันย้อนกลับมาเข้าตัวเองแทน
เออ
ทำให้กลายเป็นปอบไปทำร้ายหรือว่าส่งผีส่งอะไรไปเนี่ยไปทำร้ายคนอื่น
ๆ ครับ
แล้วก็พอเวลาคนอื่นโดนของโดนอะไรไปเนี่ยก็จะรักษาไม่ได้
ครับ
ทีนี้พอเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยบางคนที่เรียนเยอะๆเนี่ยแล้วก็บังคับตัวเองไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่ามนต์ก็จะเข้าตัวก็จะกลายเป็นปอบเช่นกัน
อืม อืม
ทีนี้พี่จุกบอกว่าก็มีพระอยู่องค์หนึ่งให้ชื่อว่าเป็นพระพันดอนแล้วกันนะครับ
ครับ
พระพันดอนเนี่ยพี่จุกบอกว่าเขาเป็นพระที่ข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เหมือนเหมือนแบบมาจำพรรษามาบวชอยู่ที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่พี่จุกบอกว่าพอโตมาแล้วเนี่ยก็เห็นพระองค์นี้อยู่แล้วเคยมีคนบอกว่าอายุท่านอะเยอะมากแต่ทำไมพี่จุกบอกว่าดูๆไปไม่เหมือนคนแก่เลยสักนิด
อืม
อีกทั้งพี่จุกก็เคยสังเกตว่าทุกครั้งที่เวลาในหมู่บ้านมีงานเช่นงานแต่งงานสู่ขวัญหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพระองค์เนี้ยจะไม่ฉันข้าวหรือไม่ฉันอะไรเหมือนองค์อื่นๆเลยทีนี้เมื่อสอบถามจากคนอื่นๆเนี่ยก็ได้ความว่าเออเนี่ยถ้าคนที่เรียนมนต์คาถาอะไรแบบเนี้ยก็จะไม่กินของร่วมกับคนอื่น
อืม
ในงานที่จัดขึ้นตามบ้านต่างๆอ่าพี่จุกพอรู้แบบนั้นก็อ๋อเป็นแบบนี้เองก็ไม่ได้สงสัยไม่ไม่ได้ข้องใจอะไรที่อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าพระองค์เนี้ยเรียนคาถาอาคมอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับ อืม
แล้วก็พี่จุกบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยหน้าที่ของเด็กน้อยอย่างพี่จุกเนี่ยหลังจากเลิกเรียนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือทำงานบ้านทำงานบ้านก็คือจะนึ่งข้าวหาบน้ำอะไรแบบเนี้ยทีนี้เมื่อทำงานจนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะรวมกลุ่มกันไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆแถวบ้านเขาบอกว่าการหาบน้ำของเขาเนี่ยเขาบอกว่าน้ำที่จะเอาไปใช้ที่บ้านเนี่ยมันก็จะต้องไปหาบที่ก๊อกน้ำแห่งเดียวของวัด
อืม
ที่ทางการในสมัยนั้นเนี่ยมาสร้างไว้ให้
ครับ
คราวนี้เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยก็ต้องเอาหาบคุสังกะสีบ้างคุไม้ไผ่ทายางชันบ้างวางเรียงต่อกันไว้เป็นแถว
อืม
พี่จุบอกว่าวันนั้นเองเนี่ยขณะที่กำลังเล่นกันกับเพื่อนแบบเจียวจ้าก็คือกำลังรอตักน้ำรออะไรกันเนี่ยเขาบอกว่าทั้งหมดก็ต้องสะดุ้งขึ้น
อืม
เมื่ออยู่ดีๆมันมีเสียงกรีดร้องมาจากทางหนึ่ง
อ๋อ
เสียงนั้นพี่จุกบอกว่ามันดังโหยหวนหวีดแหลมแบบน่ากลัว มันดังขึ้นแล้วก็เงียบลง
อืม
แต่ไม่นานมันก็ดังขึ้นใหม่
ครับ
ทำให้ทั้งหมดที่อยู่บริเวณนั้นพี่เนตรก็หยุดเล่นพร้อมกับหันมามองหน้ากันแล้วก็ร้องเสียงดังกันเสียงเนี่ยก็ดังมาอีก
อืม
ทำให้คราวเนี้ยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยต่างก็วิ่งหน้าตั้งไปทางเสียงที่ลอยมาทันที
ครับ
จนวิ่งไปได้สักพักหนึ่งเขาบอกว่ามันก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่ก็มาถึงเรือนหลังหนึ่งที่มันอยู่ใกล้กับทางออกของทุ่งนา พี่จุกบอกว่าบ้านเรือนในสมัยก่อนน่ะต่างก็ทำด้วยไม้ปกตินี่แหละพี่เนตรแต่ก็จะยกพื้นสูงมาก
อืม
เพื่อที่ว่าจะใช้ใต้ถุนเนี่ยให้เป็นคอกวัวคอกควาย เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของยายบน
ครับ
พวกผู้ใหญ่พูดว่า แกนอนป่วยมาตั้งนานแล้ว เหมือนคนนอนติดเตียงอะไรแบบเนี้ย ตัวแกเนี่ยเหลืองซีดลงทุกวันทุกวันทุกวันทีนี้เมื่อมาถึงเนี่ยพี่จุกบอกว่าก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมาจากปากของยายบน
อืม ๆ
ครั้งเนี้ยทั้งหมดเห็นกับตาเลยว่ายายบนเนี่ยไม่ได้นอนบนฟูกเหมือนทุกวัน
ครับ
แต่ถ้าว่าร่างผอมๆนั้นนะพี่เนตรกลับลุกขึ้นมานั่งได้อย่างไม่น่าเชื่อ คนก็พูดกันว่าเนี่ยแกถูกปอบเข้านั่นเองก็เลยป่วย
อืม อืม
แต่ตอนเนี้ยหมอมนเนี่ยกำลังไล่ผีปอบอยู่ พี่จุกก็พยายามเดินขึ้นไปดูด้วยความอยากรู้ตามภาษาเด็ก
อืม ครับ
ก็ถามว่ามึงเป็นใครมาจากไหน มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ หมอมนเขาก็ยกลำขาเป็นลำขาที่เนี่ยขึ้นชี้หน้า
อืม ๆ
ยายบนก็ไม่พูดแต่ว่าทำตาแข็งๆกว้างๆใส่สักพักหนึ่งก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็กระทืบเท้าตึงตังตึงตังอะไรแบบเนี้ย พี่จุกบอกว่าทุกคนเนี่ยตกตะลึงเลยเพราะว่าท่าทีที่แกทำอ่ะมันเหมือนมันไม่ใช่คนที่นอนป่วยมานานอ่ะ มันไม่ใช่คนที่ป่วยคนที่นอนไร้เรี่ยวแรงมานานที่นอนอยู่ตรงหน้า
อืม
หมอมนก็พึมพำพึมพำท่องคาถาสักพักหนึ่งแกก็เป่าพรวดลงไปที่ลำขาอันยาวๆพี่จุกบอกว่ามันจะคล้ายๆหวาย เสร็จแล้วเนี่ยก็เงื้อมือตีใส่ร่าง เบาๆสักพักสักพักหนึ่งตัวยายบนเนี่ยก็ล้มลงไปแล้วก็นอนบิดตัวพร้อมกับร้องกรี๊ดด้วยความเจ็บปวด
อืม อืม
หลังจากนั้นหมอมนเนี่ยก็ยกขันน้ำมนต์ขึ้นมาแล้วก็สาดไปที่ยายบนคราวเนี้ย
ครับ
พอแกโดนน้ำมนต์เนี่ยแกก็ร้องกรี๊ดอีกครั้งหนึ่ง แล้วตัวแกก็แบบว่าเหมือนแบบนอนนิ่งไปเลยทันที ลูกสาวแกพอเห็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บก็รีบเข้าไปแบบเขย่าร่างแม่ไว้ทีนี้พอไปเขย่าร่างแม่ไว้เนี่ยก็ นอนไม่ได้สติอยู่สักพักหนึ่ง
อืม
จนกระทั่งเมื่อยายบนฟื้นขึ้นมาเนี่ยแกบอกว่า แกไม่รู้เรื่องอะไรเลยพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยพูดจาได้ปกติเลยพี่เนตรคราวเนี้ยคือเหมือนคนไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ เขาบอกว่าแกไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ในทุกๆคืนก่อนที่จะนอนหรือว่ารู้สึกเคลิ้มๆหรือว่าหลับไปแล้วเนี่ยเขาจะฝันเห็นว่า มีพระพันดอนเนี่ยมาหาแกที่บ้านทุกวัน
อื ม
มาหาในฝันพอเวลาคุยกันเนี่ยพระพันดอนก็จะเอามือลูบไปที่แขนที่ขาของแกพร้อมทั้งกับแลบลิ้นออกมาพี่เนตรแล้วก็
โอ๊ยครับ
เลียริมฝีปากไปด้วย
โอ้
ในฝันเนี่ยแกก็ยังคิดอยู่เอ๊ะทำไมเป็นพระทำไมถึงมาจับเนื้อต้องตัวสีกาของแกได้อย่างนี้
อา
แกบอกว่าแกฝันแบบนี้ทุกๆคืนทุกๆคืนจนวันหนึ่งเนี่ยจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันหมดแรงนอนอยู่บนฟูกเนี่ยลุกนั่งไม่ได้อย่างเก่า
เออๆ
อ่ะพอหลังจากที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังแล้วเนี่ยชาวบ้านก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ย เอ๊ะทำไมถึงฝันเห็นแต่พระพันดอนอะไรแบบเนี้ย
อื ม ๆ ๆ
แล้วในคืนนั้นเองพี่เนตรก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคือยายบนเนี่ย นอนตายอยู่บนฟูกบนที่นอนนั่นเอง
โอ๊ย
โดยที่พี่จุกบอกว่าร่างของแกเนี่ยแห้งติดกับที่นอนน่ะ เขาบอกว่าไอ้ตรงบริเวณท้องตรงทางแถวตับไตไส้พุงอะไรมันมันแห้งติดท้องไปหมดเลยอะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือน้ำเหลืองพี่เนตรมันไหลเยิ้มเต็มที่นอนเลยอะ
อืม
ไหลเยิ้มเต็มที่นอนที่ที่นอนเป็นฟูกนั่นน่ะพี่เนตรนึกออกไหม
อื อ ๆ ๆ
มันไหลเยิ้มไม่เท่าไหร่มันจนกระทั่งมันเยิ้มจนกระทั่งมันไหลลงไป ทะลุที่นอนไหลลงไปข้างล่างอ่ะ มันส่งกลิ่นคะคุ้งไปทั่วเลย ทีเนี้ยในระหว่างที่เพื่อนบ้านกำลังทยอยเดินทางกันมาดูศพนั้นเนี่ย ทางพี่จุกเนี่ยซึ่งก็มากับเขาด้วยก็เกิดอาการปวดฉี่ เขาบอกว่าขณะที่กำลังจะเดินไปฉี่อ่ะก็จะต้องเดินผ่านใต้ถุนบ้านตรงบริเวณศพที่ยายบนเนี่ยตั้งไว้อยู่
อืม
เขาก็เห็นเป็นร่างร่างหนึ่ง เหมือนว่ากำลังยืนทำอะไรบางอย่างอยู่ตรงตรงปลายเท้าของบริเวณศพของยายบนที่
ครับ
วางไว้อยู่พี่เนตร
อืม
ตอนนี้เขามาวางไว้ตรงอ่าตรงตรงตรงแคร่แล้ว คราวนี้พอพี่จุกเดินไปใกล้ๆเนี่ยด้วยความมืดเนี่ย สิ่งที่เห็นข้างหน้าก็คือพี่เนตรเขาเห็นพระพันดอนเนี่ย
อืม
กำลังก้มลงไป
เฮ้ย
แล้วก็เอาปากเนี่ยไปดูดบริเวณที่นิ้วเท้าของยายคำบนเนี่ย
โอ๊ย ครับ
นิ้วเท้าของยายคำบนตอนนี้เขาบอกว่ามันมีน้ำเหลืองเนี่ยไหลเยิ้มลงไป พระพันดอนกำลังดูดกินน้ำเหลืองจากศพของยายของยายบนอยู่นั่นเอง
อืม
ทีนี้พี่จุกพอเห็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บก็ยืนตาค้างเลยคราวเนี้ยพอยืนตาค้างเสร็จก็ร้องตะโกนสุดเสียงเลย จนผู้ใหญ่เนี่ยรีบวิ่งมาดูว่าเฮ้ยไอ้จุกมึงเป็นอะไรวะ ทีนี้พอหลังจากที่หายตกใจแล้วเนี่ยก็ พอหันไปทางที่เห็นเมื่อกี้ก็ไม่เห็นอะไรแล้วตอนเนี้ย
อืม
พอเล่าให้ฟังเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อหลังจากนั้นเนี่ยแกก็ได้ยินคนพูดกันว่ายายบนเนี่ย แกถูกปอบกินเองเนี่ยน่ากลัวแท้ๆเลยตับไตไส้พุงเนี่ยแห้งไปหมดเลยเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ชาวบ้านต่างล่ำลือกันเขาบอกว่าเนี่ย เป็นปอบจากคนในหมู่บ้านเรานี่แหละใช่ไหม อีกคนนึงก็พูดขึ้นมาว่าก็ใช่นะสิเนี่ยเห็นว่ามาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยตั้งนานแล้ว แล้วอยู่ดีๆพี่จุกบอกว่าก็มีเสียงแทรกเข้ามาว่าอ้าวอ้าว คุยเรื่องอะไรกันอยู่
อืม
พี่จุกก็หันไปตามเสียงแล้วเขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเลย
ครับ
เพราะว่าเสียงที่พูดมาพี่เนตรมันเป็นเสียงของพระพันดอน
โอ๊ย
ที่ตอนเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนแบบว่าเขาเพิ่งจะเดินทางมาถึงที่นี่เองอะแต่เมื่อกี้ เอ้ยทำไมเห็นเป็นพระพันดอนเออใช่
เพิ่งจะเห็น เออ
แล้วเขาก็สังเกตว่าสายตาของพระพันดอนเนี่ยดูเยือกเย็นแบบน่ากลัวน่ากลัวแบบบอกไม่ถูกอ่ะ
อืม
และที่สำคัญคือเขาก็หันหน้ามาทางพี่จุกอ่ะพี่จุกบอกว่าแวบแรกที่เห็นน่ะเหมือนแบบอยากจะร้องออกมาตอนนั้นเลยเพราะว่า สิ่งที่เห็นคือในตาของพระพันดอนพี่เนี่ยมันมีแต่ตาขาวไม่มีตาดำอ่ะที่เขาเห็นแวบหนึ่งอ่ะ พี่จุกพอเห็นแบบนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็รีบชวนเพื่อนเนี่ยเดินกลับเข้าไปบนบ้านแล้วก็ไม่กล้าเดินไปไหนมาไหนอีกเลย
อ๋อ
แล้วสักพักหนึ่งพี่จุกก็ได้ยินเสียงแว่วๆตอนพระ พันดอนที่คุยกันว่าเออเนี่ยกำลังคุยเรื่องผีปอบอยู่เนี่ยตัวเนี้ยมันเพิ่งกินยายบนไปนั่นแหละ
อืม
แล้วสักพักหนึ่งแกก็ได้ยินเสียงพระพันดอนว่าเอ้าแล้วรู้หรือยังล่ะว่าเป็นปอบของใคร
เออ
เสียงของพระพันดอนก็ถามไปแล้วก็มีเสียงตอบกลับไปว่าเนี่ย ก็ ไม่รู้เหมือนกันหลวงพี่ว่ามันมาจากไหนหรือว่าเป็นใคร หรือว่าใครเป็นเจ้าของแต่ก็พูดพูดกันว่าทุกๆครั้งที่มันปรากฏตัวเนี่ยมันก็มักจะมีเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับคนตายอะไรแบบเนี้ยทุกครั้งเลย
อื อ ๆ ๆ
ราวกับว่ามันมารับวิญญาณอ่ะ เนี่ยแล้วที่สำคัญคือก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่ จะมีคนเห็นว่ายายบนตายเนี่ย ลูกสาวแกเนี่ยเหมือนแบบลงมาจะเอาแบบ หาผ้าหาอะไรไปเช็ดตัวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นเหมือนเป็นหมาดำพี่เนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย
อืม ครับ
เดินอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านอะไรแบบเนี้ย
เออ ๆ
เขาเลยมีเขาเลยพูดกันว่าดังนั้นเนี่ยถ้าหมู่บ้านไหนมีคนที่กำลังนอนเจ็บป่วยอยู่แล้วมีหมาดำปรากฏตัวออกมาให้เห็นเนี่ย ผู้คนในบ้านเนี่ยก็จะใจคอไม่ดีวิตกขึ้นมาทันทีเลย
อืม อืม
ถึงแม้จะป้องกันยังไงเนี่ยแต่ในเวลาไม่นานเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยก็จะมีอันเป็นไป
ครับ
ลูกสาวเนี่ยพอเห็นแบบนั้นตอนแรกก็ไม่ก็คือเหมือนแบบก็จะไม่เชื่อจะไม่อะไรแบบเนี้ยแต่พอได้พักเดียวแค่นั้นแหละ อยู่ดีแม่แกก็ร้องกรี๊ดแล้วก็แบบ เหมือนแบบนอนตายไปเลย
อื้อฮือ
ทีเนี้ยก็มีคนพูดกันว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็เล่าต่อๆกันมาว่า มันเป็นหมาปอบผีเนี่ยเขาบอกว่าปอบบางตัวเนี่ยเวลาออกจากร่างเจ้าของหรือว่าคนที่มันอาศัยร่างเนี่ย ขณะที่ออกเดินเที่ยวหากินในหมู่บ้านเนี่ย พวกมันเนี่ยจะไปโดยไม่ให้ใครเห็นคล้ายๆผีพราย
อืม
แต่บางตัวเนี่ยก็จะอยู่ในคราบของสัตว์อย่างเช่นหมาดำ
ครับ
ผู้คนเนี่ยก็เลยพากันเชื่อว่าพวกมันคือหมาผีปอบ
อืม
คนเฒ่าคนแก่บอกว่าหมาพวกนี้จะรูปร่างต่างจากหมาทั่วไป ร่างกายจะสูงใหญ่คล้ายๆวัวพี่เนตรตัวใหญ่เกือบคล้ายวัวเลย
ครับ โอ้
ตาเนี่ยสีแดงก่ำดุลายแล้วก็จะออกมาเฉพาะในตอนกลางคืนเท่านั้น พอหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นั้นไปเนี่ย ก็มีอยู่คืนหนึ่งก็เป็นเพื่อนเพื่อนของน้าพี่จุกเนี่ยเขาบอกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเคยเจอหมาดำเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ย กำลังเดินผ่านทางมาแล้วจนมาถึงเนินกอไผ่ปากทางเข้าหมู่บ้าน แล้วทันใดนั้นเองเขาบอกว่ามันก็มีบางอย่างเนี่ยวิ่งปุบเข้าไปข้างหน้า
อืม
ทุกคนก็ ชะงักด้วยความสงสัยพร้อมกับเพ่งมองดูแล้วก็เห็นว่า มันมีหมาดำตัวสูงใหญ่ตัวหนึ่งพี่เน่ ยืนอยู่หน้ากอไผ่
อืม
แล้วก็ยืนจังก้ามองตรงมา ทีนี้พอทุกคนรู้แบบนั้นแล้วเนี่ยทุกคนก็เหมือนแบบรู้ด้วยสัญชาตญาณนะว่ามันคืออะไร
อืม
ว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้าเนี่ย มันไม่ใช่หมาธรรมดาแน่ๆ
ครับ
แต่มันเป็นหมาอย่างอื่น แล้ววันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าก็พอเห็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บทุกคนก็แบบถอยหนีหากลับไปหาที่หลับที่นอนที่อื่นเลย ก
อืม
็คือไม่กลับเข้ามาในหมู่บ้านเลย จนกระทั่งผ่านไปสักวันสองวันเนี่ย
ครับ
เพื่อนน้าพี่จุกก็พากันกลับมาเหมือนเดิม คราวเนี้ยเขาบอกว่าในตอนที่กลับมาเนี่ย เหมือนแบบเอาได้ของดีพวกปืนมีลูกกระสุนลงอาคมอะไรแบบนี้ติดตัวมาด้วยพี่เนตร
อืม
เขาก็เลยพากันกลับเข้ามาในหมู่บ้าน ทีเนี้ยพอกลับเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็เห็นหมาตัวเดิมเนี่ย อยู่ตรงที่เดิมอยู่ตรงกอไผ่เนี่ยตรงที่เดิมเลย แต่คราวเนี้ยหมาตัวเนี้ย มันขู่อย่างดุร้ายอ่ะ
เออเออ
ทีนี้พอขู่เสร็จปุ๊บทางเพื่อนของน้าพี่จุกเนี่ยก็ไม่สนใจคราวเนี้ยเขามีปืนติดตัวมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาขึ้นไกปืนทางแรกเขาบอกว่าพอขึ้นไกปืนเสร็จปุ๊บหมาดำตัวเนี้ยมันก็หันหลัง แล้วก็กระโจนเข้าไปข้างหลังกอไผ่
โอ๊ย
จังหวะนั้นก็แบบเหมือนแบบมีหมาตามหมู่บ้านอะไรเนี่ยตัวอื่นเนี่ยวิ่งมาก็วิ่งมาเห่ากันโชกพร้อมกันพร้อมแบบกระโจนตามไปติดๆเช่นกัน
อืม อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่พบก็คือความว่างเปล่า
ครับ
ตรงนั้นมันไม่มีอะไรเลยทั้งสามคนสี่คนเนี่ยก็พยายามไปล้อมดูตรงนั้นว่ามันมีอะไร
อื้อฮือ อืม
หมาตัวนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันหายไปอย่างรวดเร็วเลย
อืม ครับ
ราวกับมันหายตัวได้
อืม
แล้วอยู่ดีๆทุกคนเนี่ยก็ขนลุกเกรียวขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ต่างคนเนี่ยก็ต่างแบบว่ามีปืนกันมาคนละกระบอกก็ต่างแบบกระชับปืนรีบเร่งจะเดินกลับบ้านในทันที แต่ก่อนที่จะหลุดตรงป่าไผ่ตรงกอไผ่ตรงนั้นไปพี่เนตรเขาบอกว่าพุ่มกอไผ่ข้างหน้า มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ กอไผ่กอใหญ่ๆทั้งกอเลยเนี่ยโยกไปโยกมา
อืม ครับ
ทั้งทั้งที่ลมก็ไม่มี แล้วทันใดนั้นเองสิ่งที่ทั้งสามคนเห็น เต็มทั้งหกลูกตาก็คือมันมีหมาดำตัวเท่าวัวพี่เนตร
โอ๊ยอุ๊ย ครับ
ยืนอยู่บนกิ่งต้นไผ่
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่หมาตัวเท่าวัวขนาดนั้นมันจะไปยืนบนกิ่งไผ่
เออ
มันต้องหักลงมาแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ สักพักหนึ่งมันก็กระโดดเข้าใส่ทันทีเลยทีนี้พอกระโดดเข้าใส่เนี่ยพี่จุกบอกว่า เพื่อนของน้าพี่จุกเนี่ยก็ ยิงสวนเข้าไปทันทีเลยทีเนี้ยพอเสียงปืนดังขึ้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยก็วงแตกกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทางเลย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็พาก็พากันวิ่งหนีมาได้จนมาถึงบ้านพอถึงบ้านแล้วเนี่ยก็ต่างยังตกใจกลัวอยู่ก็รีบเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับบรรดาชาวบ้านฟังที่แบบว่าตอนเนี้ยหลายๆคนก็มาฟังกันแล้วว่าเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยร้องโหวกเวกโวยวายแล้วจากนั้นเนี่ยก็มีคน
อืม
พูดเข้ามาว่าเออเนี่ยพระพันดอนอ่ะไม่รู้เป็นอะไรเห็นว่านอนร้องโอดโอยอยู่ในกุฏิเนี่ย ไม่ยอมออกไปไหนเลยอีกทั้งตรงบริเวณหน้ากุฏิเนี่ยก็มีคราบเลือด
อืม อืม
อยู่เต็มเลยเนี่ย
อืม
ทีนี้พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยทั้งหมดก็เริ่มเอะใจอะไรบางอย่างพี่เนตร ทั้งสามสี่คนเนี่ยทั้ง เพื่อนน้าพี่จุกแล้วก็น้าพี่จุกเนี่ยก็นัดแนะกันสามสี่คนเนี่ย ก็จะไปแอบดูบริเวณกุฏิของพระพันดอนว่าทำไมมันถึงมีเหตุผิดปกติเกิดขึ้น บรรดาน้าแล้วก็เพื่อนของน้าพี่จุกเนี่ยก็ไปเฝ้าแอบดูอยู่ใกล้ๆบริเวณกุฏิของพระพันดอนเนี่ย
ครับ
แล้วเขาบอกว่าระหว่างที่ไปเฝ้าๆดูเนี่ย ก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาจากภายในกุฏิ ทั้งสามคนเนี่ยก็เลยตัดสินใจค่อยๆวิ่งค่อยๆย่องไปดูตรงบริเวณกุฏิกุฏิสมัยก่อนมันก็เป็นแบบไม้
อืมอืม อา
ปูตีธรรมดาที่เนี่ย
ครับ
มันก็จะเห็นรูอะไรบางอย่างที่มีรูอ่าใช่ใช่ให้เห็น
มีรูมีร่องอืม
ทั้งสามสี่คนก็ไปแอบดู แล้วสิแล้วภาพที่ทั้งสามคนเห็นก็คือ เป็นร่างของหมาดำตัวใหญ่สามตัวพี่เนตร กำลังลุมกัดลุมแทะลุมกินร่างของพระพันดอน
อื้อฮือ โอ๊ย
ที่ตอนนี้เขาบอกว่าแทบจะไม่เหลือชิ้นดีแล้ว
ครับ
ที่เห็นตอนนี้คือแขนขาเนี่ยกระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทาง หมาดำทั้งสามตัวเนี่ยลุมกัดลุมกินอยู่บริเวณตรงตับไตไส้พุงของพระพันดอนเนี่ย แล้วทันใดนั้นเขาบอกว่าทั้งสามคนที่แอบดูอยู่ ก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บดังมาตรงกระแทกตรงบริเวณประตูกุฏิ
อืมอืม ๆ
แล้วสิ่งที่ทั้งหมดเห็นตรงหน้าก็คือพี่เนตร มันเป็นหัวของพระพันดอน
โอ๊ย
ที่ถูกหมาดำเนี่ยกัดกินแล้วก็สะบัดไปสะบัดมาจนหัวหลุด
โอ้โฮ ครับ
แต่นอกจากหัวหลุดแล้วเขาบอกว่ายังไม่วายมีเสียงดังแหบๆเล็ดลอดออกมาว่าช่วยด้วย ช่วยด้วยดังบอกอยู่อย่างเงี้ยแล้วทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในกุฏิเนี่ยก็สงบเงียบลง
อ้อ
ร่างของหมาดำทั้งสามตัวพี่เนตร กระโจนลงหน้าต่างไป แต่ก่อนที่จะกระโจนลงหน้าต่างไปทั้งสามตัวได้หันมามองตรงที่ทั้งสามคนแอบดูอยู่ด้วยแววตา
อืม
อาฆาตแค้น
อื
ตานี่แดงแป๊ดเลยแล้วก็กระโดดลง
ม
หายไปทางหน้าต่าง ทีนี้ทั้งสามคนเนี่ยพอเห็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บตอนแรกก็กลัวสักพักหนึ่งก็ สลัดความกลัวออกไปแล้วก็พังประตูเข้าไป
อืม
ก็พบร่างอันน่าสยดสยองของพระพันดอนที่ลำตัวบริเวณหน้าท้องพี่เนตรถูกแหวะออกมาเครื่องในเนี่ยหายไปจนหมดสิ้น
อื ม
คอเนี่ยก็ขาดกระเด็นหัวขาดอะไรแบบเนี้ย หลังจากนั้นทางทางน้าๆของเพื่อนพี่จุกเนี่ยเขาก็ไปตาม หมออะไรประจำหมู่บ้านมาเขาก็เลยมาบอกว่าเนี่ย อาจจะเป็นเพราะพระพันดอนนี่แหละที่ทำให้คนป่วยในหมู่บ้านเนี่ยล้มตายไปเป็นจำนวนมาก
อืม
อีกทั้งก็รู้อยู่ว่าเนี่ยแกเนี่ยเป็นพระที่ฝักใฝ่ไปในทางสายดำ
ครับ
จึงอาจจะทำให้คุมวิชาเหล่านั้นเนี่ยไม่อยู่หรือเปล่าของมาเข้าตัวเลยกลายเป็นปอบในที่สุด
อืม
ส่วนหมาดำอีกสามตัวพี่เนตรเขาบอกว่า อาจจะเป็นระดับ พญาปอบ
อืม ๆ
ไม่รู้ว่าเป็นอาจจะเป็นเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นใครอะไรยังไงก็แล้วแต่ที่มากำจัดพระพันดอนทิ้งอ่ะเพื่อไม่ให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ถูกเผยแพร่กระจายออกไป
อืม ๆ อืม
และนี่ก็เป็นเรื่องราวของพี่จุกครับที่เล่าให้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด แต่พี่จุกไม่ได้บอกนะพี่เนตรว่าหลังจาก นี้แล้วเนี่ย ได้ข่าวเรื่องหมาปอบทั้งสามตัวนั้นอีกไหม
เออ เออ
ครับนั่นแหละฮะก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แกเล่าให้ฟัง
โอ้ยไม่เคยแผ่วเลยต้น
ครับ
โอ้ยเรื่องนี้น่ากลัวนึกภาพตามนะท่านผู้ฟังฮะ มันจะได้จินตนาการถูกว่าแบบ ในขณะที่แบบกำลังมีเสียงโอดโอยร้องครวญครางอยู่ในกุฏินั้นก็คือ พระท่านกำลังโดนหมากัด อื้อหือ
ครับ
เหมือนที่ใครเขาพูดว่าแบบเวลาที่เล่นของนะ แล้วมันรักษาของไม่ได้อะของมันหลุดอะ
ครับ ครับพี่เนตร
ของมันหลุดแล้วมันไปไหนฮะมันก็เข้าตัวมันก็กินตัวจากคนปกติจากคนที่มีวิชาจากคนที่มีฤทธิ์กลายเป็นปอบโดยปริยาย
อา ใช่ ครับ ครับ
แต่ทีนี้มันจะออกมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่
อา ใช่
เฮ้ย
ครับ
มีทุกช็อตเลยอะกับช็อตที่แบบ โอ้ยไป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 เลียน้ำเหลืองนะ
เออ ครับดูด
โอ้ยโอ้โห
โอ้
เฮ้ย
นั่นแหละครับพี่เนตร
ครับ ยี่ห้อนี้เนี่ยแบบนะรับประกันความหลอนได้นะต้นนิวคาสเซิลฮะมีมาแบบโบ๊ะบะแบบไม่ต้องอารัมภบทกันเยอะฮะเจอกันเลย
เออ ขอบคุณมากครับ ครับ
กับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ฟังทุกครั้งก็รู้สึกได้เลยว่าแบบ
ครับ
เฮ้ยไอ้คำว่าปอบเนี่ยนะ
ครับ
มันไม่ได้หายไปนะ
อา จริงพี่เนตร
เออ เพียงแต่ว่ามันเราจะไปเจอไหมจะโชคชะตาไปเจอกับมันไหมหรือว่ามันจะแสดงตนให้เรารับรู้ไหม
ใช่
เนาะ
อา ใช่ครับใช่
เออ
ๆ พี่เนตร ครับ
โอ้โหอ้าวน้องต้นนะครับขอบคุณจริงๆที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังแต่ละคนแต่ละคนบอกโอ้โหพี่ต้นเล่าดีพี่ต้นเล่าดีเหมือนเดิม
ครับ โอ้ ขอบคุณมากครับพี่เนตร
เออ
ขอบคุณพี่เนตรด้วยเช่นกันที่ให้โอกาสน้อง
อ้า ย
ครับ
อ้าวขอบคุณมากๆน้องต้นนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเล่ากันใหม่นะครับยังยินดีต้อนรับเหมือนเดิมยังไงก็มาเล่าเหมือนเดิม
ครับ โอ้โฮ
อ่า
รักเลยครับพี่เนตร เดี๋ยวรอติดตามผลงานพี่เนตรด้วย
อย่าขาดหายไป ครับผม
ได้